สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงผมครับ FC บอสโจและ FC เซนอนสำหรับคลิปนี้สโลดบนข้อจะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋ง สำหรับคืนที่ผ่านมาและวันนี้จะเดินทางไปทำการแสดงที่ไหน ผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนจะเล่าผมก็ฝาก อีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่อง ภาพยนตร์ไคอ้อจะทำการ แสดงในวันที่ 17 กรกฎาคม 68 อย่าลืม อย่าพลาดไปให้กำลังใจ ไปดูหนังภาพยนตร์ไคอ้อนะครับ และสำหรับ <coughs> เมื่อเช้านี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางมาพักอยู่ที่บ้านน้องครู เช้านี้น้องก็ได้ ไหว้ศาล ประจำบ้านคือเป็นวัน พฤหัสน้องก็ได้ไหว้ศาล ทั้งแม่หน่อยทั้งเสียนนท์ได้ ไหว้ศาล อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ และสำหรับ ค่ำคืนที่ผ่านมา ผลงานการแสดงของ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ที่ อำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคืนนี้ ก็สามารถ ให้ความอบอุ่นและพ่อพ่อแม่แม่ ได้เดินทางมาให้ความอบอุ่น ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมากและล้นหลามเมื่อคืนนี้ก็ ผมก็ขอชมเชย ชาว อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์สำหรับเมื่อคืนนี้ และวันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางมาทำการแสดงอยู่ที่ อบต.นาให้ใหญ่ ตำบล นาให้ใหญ่อำเภอ สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด คืนนี้ พี่น้องชาวอำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดก็ เรียนเชิญมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับ สำหรับค่ำคืนนี้อยู่ที่อบต.นาให้ใหญ่ อำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดสำหรับคลิปนี้ ผมก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ